ไม่อยากปากเสียนะ แต่คงไม่มีหอปืนมาหรอก
ไม่มีอยู่แล้ว กองหนุนจากฟ้าเหรอ มีก็ง่ายเกิน
หวัดดี
โคตรชิลเลย
พวก มีใครได้ยินไหมเนี่ย เฮ้ย ปืนครกใช่ไหม
ตัดฟ้าออกไปแล้ว
แจ็คหยุด หยุด เดี๋ยวมันยิ่งจะไปกันใหญ่
ตอบด้วย โรน
โรนไม่อยู่กับเราแล้ว